วันนี้เรามาทำน้ำพริกหนุ่มกันนะคะ ส่วนผสมทั้งหมดก็จะมีพริกหนุ่ม พริกแก่ เฮ้ยไม่ใช่ พริกขี้หนู กระเทียมหัวหอม ต้นหอมผักชี น้ำตาลทรายนิดหนึ่งนะคะ แต่ถ้าไม่ชอบไม่ต้องใส่ น้ำปลา พริกหนุ่มนะคะ ก็เอาไม้มาเสียบเสียบให้มันเป็นรู เพราะว่าเวลาเราเอาไปย่างมันจะได้ไม่แตก จากนั้นก็ตั้งกระทะให้ร้อน ใส่หัวหอม พริกหนุ่ม พริกแก่ใส่ลงไปให้หมดเลย คั่วพริกให้สุก หลังจากพริกสุกแล้วนะคะ ก็ตักพริกออก แต่หอมมันหัวใหญ่มันยังไม่สุก ก็อย่าเพิ่งตักออก ปล่อยคั่วไว้อีกสักพักนึง แล้วก็ใส่พริกเม็ดใหญ่ลงไป คั่วในกระทะนานนะ กว่ามันจะสุกเนี่ย ใช้เวลานานพอสมควรเลยค่ะ แต่ถ้ามีเตาย่างก็ใช้ย่างเอาก็ได้นะคะ แต่ถ้าไม่มีเตาย่างก็ใช้วิธีนี้ละค่ะ ง่ายที่สุดละ จากนั้นก็ตักมาใส่จานไปนะคะ รอให้มันเย็น แล้วก็จะมาลืบไอ้อะไรนะกากพริก กากกระเทียม ลืบออกให้หมดเลยค่ะ ร้อน ร้อนมาก ร้อน ถ้าไม่เอาออกได้ไหม ได้ แต่มันจะไม่อร่อยค่ะ อันนี้หลังจากเอาออกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คน คนที่ทำเนี่ยขยันมาก เปลือกมันได้เยอะมากนะ ดำๆอ่ะไม่เอาทิ้งไปเลย จากนั้นก็เอากระเทียมใส่ครกตำลงไป ตำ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  ใส่หัวหอมตำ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  ใส่พริก เอ้ยไม่ใช่ใส่หัวหอมให้หมด แล้วก็ใส่พริกเม็ดเล็กตำลงไปนะคะ เพราะว่าพริกเม็ดเล็กมันจะเผ็ด พริกหนุ่มมันจะไม่เผ็ด ก็ตำลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นนะคะ เราก็จะตำให้ละเอียด หรือจะตำหยาบๆก็ได้ หลังจากที่ตำละเอียดแล้วนะคะ เราก็จะใส่ น้ำตาลทรายลงไปนิดหนึ่ง ถ้าไม่ชอบไม่ต้องใส่นะคะ ตัดไปเลยบางคนเขาไม่ใส่ค่ะ แต่บางคนเขาก็จะใส่นะคะ ผงปรุงรสอะไรก็แล้วแต่เราจะใส่อะไรก็ใส่ลงไป ชอบรสไหนก็ปรุงเอาเองเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟได้เลย